ก็ไม่ใช้เขาไปนั่งกินไวน์เที่ยวต่างประเทศ นะครับนะแล้ว อาหารก็จานละหมื่นจานละแสน ไวน์ขวดละเป็นหมื่นเป็นแสนไอ้คนพวกนี้ก็ไม่ไหวพี่น้องคิดอย่างไร นะครับการใช้ชีวิตก็หนึ่งหลอกชาวบ้านสองหลอกตนเอง นะครับวันนี้ผมมีเรื่องเล่าสนุกนะผมว่าฟังแล้วพี่น้องชอบผมไปดูข่าวในโซเชียล นะครับในตอมันมีข่าวเขาบอกในประเทศจีนตอนนี้มัน <coughs> อยากจะแข่งขันความสำเร็จอวดร่ำอวดรวยกันเต็มไปหมด นะครับในโซเชียลจีนเนี่ยเมื่อวานนี้ <coughs> เพื่อนผมมาจากต่างประเทศเขาเป็นเจ้าของกิจการเอาสินค้าไปขายที่ประเทศจีน เมื่อวานเนี่ยเขามาเขาก็เล่าให้ผมฟังเขาบอกว่า จารย์เดที่เมืองจีนเดี๋ยวนี้แข่งร่ำแข่งรวยกันคนมันอวดความสำเร็จกัน คราวนี้พออวดกันมากคนจีนเป็นร้อยเป็นพันล้านเนี่ยมันจะทำอะไรกันในประเทศมันก็ไม่ไหวมันก็แข่งขันไปหมดคนก็ดิ้นรนอยากรวย อยากมีรถมีบ้านมีกระเป๋ามีอะไรต่างๆ เนี่ยบางคนก็ไม่รวยก็อยากจะหาผัวรวยหาเมียรวยมันเลยมีธุรกิจอยู่อย่างนะครับใครจะลองเอาไปทำดูก็ได้นะธุรกิจรับจ้างสร้างภาพลักษณ์ ผมว่าดีนะผมดูแล้ว นะแต่แม่งจะเป็นต้นเหตุของการหลอกลวงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเขาบอกว่าเป็นธุรกิจเขาเล่าให้ผมฟัง ในวานนี้เพื่อนผมที่มาจากเมืองจีนเป็นนักธุรกิจรวยอ่ะ ก็มี 400-500 ล้านอ่ะ นะครับ เนี่ยก็เป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงเขาเล่าให้ฟัง มันมีธุรกิจ รับจ้างภาพลักษณ์ สมมุติว่าอย่างผมเนี่ยเป็นคนแก่ใช่ไหม นะครับแต่งตัวไม่เป็นอย่างผมไม่แต่งตัวอะไรไม่เป็นนะมันก็ทำให้ผมดูว่าจะต้องใส่เสื้อผ้าแบบไหน นะครับใส่แหวนใส่นาฬิกาใส่สร้อย นะครับเตะท่ายังไง นะครับแล้วก็ ควรจะต้องไปนั่งคู่กับรถอะไรที่ไหนสถานที่อะไรกินไวน์ที่ไหนอะไรต่างๆมันจะมีไอ้บริษัทพวกนี้ขึ้นมารับจ้างสร้างภาพลักษณ์ นะจะเรียกว่ารับจ้างหลอกลวงก็ได้แล้วแต่เราจะ นะ รับจ้างสร้างภาพลักษณ์ให้ดูดี ถ้ามองในแง่ดีอีกอันก็คือรับจ้าง นะ สร้างภาพลักษณ์ที่หลอกลวง ก็ได้มองในสองด้านมันก็คือไอ้ธุรกิจพวกนี้ คนก็มาสนใจกันก็มาถ่ายรูปนะครับมันก็ไปเช่ารถมั่งเช่าบ้านเช่าสถานที่เช่าเสื้อเช่านาฬิกา นะครับแล้วเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปเตะท่าขึ้นโซเชียล นั่งอยู่บนรถพอชบ้างนั่งอยู่บนรถลัมโบกินี่บ้างอยู่ในคฤหาสน์นะครับใส่เสื้อตัวละเป็นแสนนาฬิกาเรือนละ10 ล้านเช่าเข้ามาแล้วก็ถ่าย นะครับแล้วก็เตะท่าก็ทำให้คนคิดว่าไอ้นี่รวยเว้ย นะผู้ชายก็อยากมาติดผู้หญิงก็อยากมาตอมคนก็อยากทำธุรกิจด้วย นะครับก็โพสต์ตามโซเชียลอะไรเยอะแยะก็เสียตังค์ มันก็เก็บหลายตังค์อยู่นะเขาเรียกธุรกิจสร้างภาพลักษณ์ แต่ว่าถ้าผมมองนะไอ้แบบนี้มันถ้ามองในแง่ร้ายมันก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการหลอกลวงผมว่าในประเทศก็มีนะ เท่าที่ผมเคยทำคดีพวกแชร์ลูกโซ่เนี่ย นะไปไหนมาไหนขับรถพอชขับ นะรถหลายคัน ซุปเปอร์คาร์เช่าเข้ามาทั้งนั้นเสื้อผ้าราคาแพงก็เช่าเข้ามา สร้อยแหวนนาฬิกาทุกสิ่งทุกอย่างบ้านก็เช่า ไอคนที่ตกเป็นข่าวโดนจับไปคดีดังๆนะผมไม่บอกว่าเป็นใครแล้วกันคดีแชร์ลูกโซ่เป็นพันล้านหมื่นล้าน ผมจะเล่าให้ฟังมีคนหนึ่งเป็นคนดังมากเลยแต่ไม่เอ่ยชื่อ นะครับผมเป็นคนทำยาเช่าบ้าน บ้านเมื่อราคา100 ล้านมันก็เช่ามาจากลูกความผมตั้งหลายแสนต่อเดือน นะครับเวลาใครไปพบที่บ้านมันโอ้โหบ้านมันหลังใหญ่มากเลยตำรวจไปจับมันเนี่ยโอ้โหนี่รวยเว้ยเปล่าแล้วมันเช่ามาผมเลยเป็นคนทำสัญญาเองนี่เล่าให้ฟัง ก็เดี๋ยวนี้มันก็มีธุรกิจแปลกๆนะใครจะลองไปทำก็ได้นะฮะ นะครับเนี่ยคนพวกนี้มันก็สร้างภาพไง นะครับนะ สร้างภาพขับรถราคาแพงแม่งเช่าเข้ามา บางคนเช่าวันละ 3-4 หมื่นยังมี นะครับเช่ามาหลอกคนหลอกชาวบ้านแต่ถ้าเกิดเช่ามาเพื่อสร้างภาพลักษณ์มันก็ดี เพราะฉะนั้นเหรียญมันก็มีสองด้านนี้ธุรกิจแบบนี้ที่เกิดขึ้นในเมืองจีน เมืองไทยใครจะไปทำก็ได้ นะครับยังไม่มีพวกรับจ้าง เป็นผัวเป็นเมียเป็นแฟนเดินควงไปนะไอคนนี้เป็นนักธุรกิจ นะรับจ้างเป็นผัวเป็นแฟนอะไรไปหลอกชาวบ้านเขาก็มี หนูเป็นเมียน้อยของ เสียอะไรต่างเสียก็เป็นอาจจะเป็นเสียจริงก็ได้แต่รับจ้าง ไปเป็นผัวเป็นอะไรเสียปลอมก็มีมัน นามบัตรก็ทำปลอมคือสังคมเดี๋ยวนี้มันอยู่ยากพี่น้องครับ นะครับนะครับเนี่ยสงสารคุณลูกหมีอ๋อขอบคุณครับนะครับนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นสังคมนี้มันมีแต่สังคมจอมปลอมเพราะฉะนั้นเวลาท่านตื่นขึ้นมาวันนี้วันอาทิตย์เนี่ยผมอยากให้ท่านมองไปข้างๆเมียท่านอยู่ไหม ผัวท่านอยู่ไหมพ่อแม่ท่านอยู่ไหมพี่น้องลูกเมียนั่นคือความจริง นั่นคือความจริง บ้านท่านต้องเช่าอยู่นะครับหรือไม่บ้านท่านต้องผ่อนแบงก์อยู่นั่นคือความจริงรถท่านก็ต้องผ่อน ท่านมีรายได้ 30,000 50,000 ได้มาท่านก็ต้องไปเอาไปผ่อนจริงๆแล้วเนี่ย สมมติว่าท่านมีรายได้อยู่ 30,000 50,000เนี่ยถ้าเกิดท่านไม่เป็นหนี้ท่านก็กินกับครอบครัวของท่านแต่ถ้าเกิดท่านเป็นหนี้นะรถก็แบ่งเอาไปกินบ้านก็แบ่งเอาไปกิน เพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่เป็นหนี้เนี่ยมันสุดยอด อาทิตย์หน้านี่ผมก็จะไปบรรยายให้กับสหกรณ์ นะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสหกรณ์เครดิตยูเนียนเกี่ยวกับเรื่องการทวงหนี้การแก้ปัญหาหนี้ นะครับจะไปเล่าว่าวิธีการจะตามหนี้ทำยังไงยิ่งคนมันไม่มีตังค์จะไปทวงยังไงแล้วก็เรื่องการปรับปรุงโครงสร้างหนี้การทำสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้นะสิ่งที่ควรจะให้ความสำคัญคือความสามารถในการชำระหนี้ เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากมองไปข้างๆเนี่ยคือความจริงบ้านเช่าบ้านผ่อน รถก็ผ่อนเงินทองได้มาผ่อนหมดเราไม่ได้กินเลยแต่ถ้าเกิดเราลดภาระพวกนี้ไปนะเราก็เหลือแต่ค่ากิน ชีวิตมีความสุขเยอะเราไม่ต้องไปมองข้างบ้านโอ้โหเขารวยกว่าเรานะรถมี2 คัน 3 คันผมบอกว่าชีวิตอย่าเปรียบเทียบกับคนอื่น นะครับชีวิตอย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่น อย่างชีวิตผมเนี่ยบาง คนเวลาแม้กระทั่งในโซเชียลโอ้พี่เดเดี๋ยวนี้ไม่ได้ออกโหนกระแสเลย นะครับเดี๋ยวนี้ทำไมพี่เดไม่ได้ออกโหนกระแสเลยทำไมเขาไม่เชิญเนี่ยโอ้โหคำพูดแต่ละอย่างนี่เป็นไงเราฟังแล้วเป็นไงโอ้โห เราตกต่ำเราแย่นะกรรชัยไม่เชิญเราออกทีวีอะไรต่างผมจะเรียนให้ทราบนะครับในแต่ละสัปดาห์เนี่ยผมกับหนุ่มกรรชัยนี่ก็คุยกันเกือบทุกสัปดาห์นะ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าเมื่อ2 วันก่อนคุณหนุ่มโทรหาผม เขาก็สอบถามทุกสุขดิบแล้วก็คุยกันเรื่อง อะไรต่างๆทั่วไปนะครับ ไม่มีปัญหานะความสัมพันธ์ระหว่างผมกับคุณกรรชัยก็ไม่มีอะไร นะครับคุณกรรชัยเขาก็มีคนที่ต้องออกรายการอยู่แล้วทนายแก้วทนายนุ่นทนายนี่เยอะแยะไป นะครับน้องๆนะเป็นคลื่นลูกหลังก็ต้องแซงคลื่นลูกหน้าจุกรูนะทนายจุกรูมันก็เขาเรียกอะไรโอ้โหเราดังมาจนแก่แล้ว ดังมากี่ปีเราไปดูประวัติผมเนี่ย นะครับอยู่กับทางโซเชียลอยู่กับทางทีวีน่าจะเกิน20นะอยู่กับวิทยุมาก็16ปีมาต่อโซเชียลอีกโอ้โห15มั้ง31ปีโอ้ยพอแล้ว ถ้าเปรียบเหมือนเป็นดาราต้องเล่นบทพ่อพระเอกแล้ว นะครับนะทนายแก้วทนายไพศาล ทนายเกิดผลทนายอะไรต่างๆทนายเจมส์ พวกนี้เขาเรียกว่าเป็นพระเอกส่วนพี่เดนี่เขาเรียกพ่อพระเอกมันจบแล้ว น้องๆทนายแก้วเมื่อวานก่อนก็ยังไลน์กันชวนผมไปทำบุญแต่ผม ก็เลยถามทนายแก้วว่า แก้วจะชวนพี่ไปทำบุญวัดไหนพระบาทน้ำพุนะ พี่ไม่สะดวกนะ เพราะว่า ถ้าเกิดแก้วชวนพี่ไปทำบุญวัดพระบาทน้ำพุพี่ก็ไม่รู้ว่าจะโอนเข้าบัญชีไหน เพราะว่า หลวงพ่อลงกฎเนี่ยแกมีหลายบัญชีเหลือเกิน นะครับแล้วก็ชื่อซ้ำกับคนอื่นอีกโอนไปโอนมาเดี๋ยวเข้าบัญชีคนตายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับหรือไม่ก็บางคนก็บอกว่าพร้อมเพย์คนตายเอาไปเข้าเป็น กองทุนอะไรหรือเปล่าก็เลยบอก <coughs> ทนายแก้วว่าเฮ้ยพี่เด <coughs> ขอเป็นวัดอื่นแล้วกันนะ ผมก็เคารพนับถือหลวงพ่อลงกฎนะ <coughs> ก็บอกว่าพี่เดขอวัดอื่นแล้วกันเดี๋ยวโอนไปไม่รู้เข้าบัญชีไหนต้องไปแจ้งความเอาเงินคืนอีกเพราะว่าหลวงพ่อบุญลงกฎแกก็นามสกุลอะไรเนี่ย อะไรก็ไม่รู้อะภูนสุขพลสุขหรืออะไรนามสกุลอะไรก็ไม่รู้มันไปซ้ำๆอะไรใกล้ๆเคียงๆอะไรกับคนตายโอนไปโอนมาเดี๋ยวเข้าบัญชีผิดก็เลยบอกทนายแก้วไปในกลุ่มไลน์ นะครับทนายดังนะครับก็มีอยู่หลายคนอยู่นะฮะ <coughs> นะครับ เช้าๆนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข นะครับมีความสุขนะฮะนะใครมีความทุกข์อะไรก็ระบายครับบางทีบอกเมียก็ไม่ฟังบอกผัวก็ไม่ฟังบอกลูกก็ไม่ฟังพ่อแม่ไม่ฟังเพราะฉะนั้นก็ลองนะเช้าขึ้นมาครับ นะครับนะฮะ ก็อยากให้ทุกคนใช้เวทีนี้ในการแสดงความคิดเห็น นะครับ จุกรูนะ เอาเรื่องแรกก็ต้องเรื่อง หลวงพ่ออลงกต นะครับนะ ตอนนี้ผมเข้าไปดูในโซเชียลนะเมื่อเช้านี้ตื่นมาตี 4เพราะคนแก่มันตี 4ก็ตื่นแล้วอ้าวสวัสดีพี่สุทินกินอยู่ครับโอ้โหนี่แก FC ผมนี่หลายสิบปีนะ สุทินนะครับสวัสดีครับ เรื่องของหลวงพ่ออลงกตตอนนี้ถ้าเราเข้าไปในโซเชียลมันจะมีคำถามว่า เขาคือใคร นะครับอลงกต who are you <laughs> พี่น้องคิดว่าหลวงพ่ออลงกตเนี่ยเขาคือใคร เป็นอดีตข้าราชการกรมชลประทานหรือเปล่าเพราะชื่อมันไปเหมือนกัน นะครับ หรือไปหรือใคร อเลียดศิษย์เก่าเทพศิรินทร์หรือเปล่าสวนกุหลาบหรือเปล่า ขอนแก่นวิทยาหรือว่าศิษย์เก่ามหาลัยเกษตรหรือศิษย์เก่าที่คณะวิศวะที่ออสเตรเลียเขาคือใครสวัสดีครับท่านทนายชัยยาครับ นะครับนะครับวันเลือกตั้งนายกสภานะเดี๋ยวไปครับจัดรายการเสร็จแล้วไปครับไปถึงที่นั่นน่าจะสัก 10 โมงกว่า 11 โมงมั้งที่สภาทนายเดี๋ยวจะไปเลือกตั้ง นะครับ ตอนนี้ผมเข้าไปดูในโซเชียลนะผมก็ดูเลยเอ้ยอลงกตเขาคือใครผมก็ไม่รู้ใครรู้บ้างหลวงพ่ออลงกตคือใครบางคนบอก เจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุอ๋อ แล้วครับ ประธานมูลนิธิอ๋อ ศิษย์เก่าเทพศิรินทร์ใช่ไหมอ้าว นะครับอยู่ในหอเกียรติยศหรือเปล่าอะไรหรือว่าแค่ไปเคยไปเตะบอล เคยไปเตะบอลแล้วบอกเป็นศิษย์เก่าได้หรือเปล่ามัน นะครับจบวิศวะเกษตรอ้าว เพื่อนอยู่ที่มหาลัยเกษตรเป็นอาจารย์สอน เมื่อเช้าโทรไปถามบอกเคยเห็นหลวงพ่อ มาเรียนที่เกษตรก็บอกไม่มี นะครับเพื่อนผมสอนนะครับ อยู่ที่นั่น นะครับนะฮะสอนด้านชีวะ ออสเตรเลียก็ไม่มีหลักฐานการเดินทางไปประเทศออสเตรเลียและหลวงพ่อจะเรียนจบได้ไงมันต้องมีหลักฐานการเดินทางก่อนบางคนบอกจบอเมริกาแม่งมันยังไม่มีวีซ่าไปอเมริกาเลยพี่เดเนี่ยไปมาแล้ววีซ่าอเมริกามีวีซ่า10 ปีนะ เข้าเข้าออกออกหลายๆรอบก็ได้คือเอาแค่นี้มีหลักฐานการเดินทางไปออสเตรเลียไหม ถ้าเราไปจบที่นั่นนะขอหลักฐานในตั๋วเครื่องบินมีไหมวีซ่ามีไหม ไปเช็คตม.ที่เคยเดินออกนอกประเทศไหมนะครับไปเรียนเกษตรก็เช็คแป๊บเดียวประวัติศิษย์เก่ามีไหมไม่มีสรุปแล้วหลวงพ่อเป็นใครกันแน่ อ๋อหลวงพ่อ ฝันเข้าทางในแล้วก็อยากจะเป็นแบบนั้นแบบนี้อ๋อไม่ผิดนะครับความฝันไม่ผิด นะครับถ้าหลวงพ่อฝันไม่ผิดครับแต่ถ้าเกิดหลวงพ่อไปยืนยันข้อเท็จจริงว่านะได้ปริญญาที่นั่นที่นี่จบที่นั่นที่นี่แล้วมันไม่จริง แล้วไปนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันนี้มันก็อาจจะคุณพ่อหลวงพ่อก็เสียวๆหน่อย นะครับเสียวๆหน่อยนะครับถ้าอย่างนั้นนะหลวงพ่อเสียวหน่อย นะครับอ๋ออีธานปลอมตัวมาอ๋ออีธานไอ้นั่นดิเขาเรียกอะไรนะเจมส์บอนด์นะ จบโทต้องเป๊ะ นะครับจบที่สูง อ๋อหมายความว่าไง กระโดดจากยอดตึกลงมาหรือไงจบที่สูงคือหมายถึงว่าขึ้นไปยอดตึกแล้วทุกคนก็จับได้หมดก็เลยกระโดดลงมาหรือไงจบที่สูงเลยนะครับ ก็ปัญหาของหลวงพ่อตอนนี้คนก็อยากจะรู้ว่าท่านเป็นใคร แล้วทำไมประวัติท่านถึงไม่ตรงกับความจริง นะครับอันดับแรกก็อาจจะมองว่าท่านหลงลืมเพราะเกิดอุบัติเหตุความจำเสื่อมเหมือนในหนัง Netflix มันมีภาพยนตร์บางอันเป็นสายลับ นะถูกทำลายสมองความจำเสื่อมเลยจำตัวเองไม่ได้ว่าตัวเองเป็นใครเลยตามหาว่าเอ๊ะ ไปหาตามหาความลับว่าตัวเองเป็นใครหลวงพ่อแกเล่น หลวงพ่อแกเป็นมีอาการแบบนั้นหรือเปล่า นะครับแกอาจจะสูญเสียความทรงจำเกิดอุบัติเหตุตอนนี้แกก็ไม่รู้ว่าแกเป็นใครนะครับมันในหนังก็มีนะหนังเป็นหนังสายลับเพื่อตามหาว่าเราเป็นใครเราไม่รู้ว่าเราเป็นใครก็มีนะในภาพยนตร์ กับอีกกรณีหลวงพ่อโกหกหรือเปล่ามันเป็นได้สองอย่างหนึ่งความจำเสื่อมสอง นะครับนะตั้งใจโกหกถ้าตั้งใจโกหกนี่ไม่สมควรเป็นพระ นะครับไม่สมควรเป็นพระ ไม่สมควรเป็นเจ้าวาด สมมติว่าท่านเป็นอย่างนั้นแต่ผมไม่ยืนยันนะผมไม่ทราบนะถ้าท่านโกหกแบบนี้นะมานานเนี่ยแสดงว่าท่านมีนิสัยอันยาวนาน ท่านไม่ควรเป็นพระแล้วท่านควรสึกครับ ลาออกจากเจ้าวาดไม่พอถ้าท่าน โกหกไปทุกเรื่องเลยประวัติที่นั่นที่นี่ผมยังไม่เข้าใจว่าท่านจะอยู่ไปทำไมนะสึกไปดีกว่าไหมถ้าท่านแบบโกหกหลายๆครั้งโกหกแล้วโกหกอีกซ้ำๆซากๆนะครับ นะท่านน่าจะสึกนะความเห็นส่วนตัวนะ ถ้าผมสนิทกับท่านนะไม่รู้ท่านฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย จุกรูสวัสดีหลวงพ่อถ้าหลวงพ่อโกหกหลายครั้งหลายหนเนี่ย ศีลเสริญมันขาดกระจุยหมดแล้วนะ นะหลวงพ่อจะไปทนใส่เครื่องแบบสงฆ์อยู่ทำไมก็เปลี่ยนเครื่องแบบใหม่ใส่เสื้อยืดแบบผมก็ได้เอาแล้วเอาแมนยูหรือลิเวอร์พูลเดี๋ยวหายสักตัว ผมยอมจ่ายให้เลยตัวละ 5,000 ตัวละ 10,000คือถ้าเราโกหกหลายๆครั้งหลายๆหนเนี่ยเราจะสมควรเป็นนักบวชไหม นะหลวงพ่อไม่ต้องถามใครละถามตัวเองว่าเราควรจะเป็นไหมคือพอลาออกจากเจ้าวาดเสร็จก็สึกเถอะนะ สึกดีกว่าหรือเปล่า ผมไม่รู้นะแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยสมมุติว่าเราเป็นคนโกหกครั้งที่หนึ่งโกหกทั้งหมด100 ครั้ง100 เรื่องโอ้โหบานเลยอะไรเงี้ยสมมตินะสมมติ เราจะบวชไป ทำอะไรมัน เขามีพี่น้องว่าไงล่ะช่วยกันแสดงความคิดเห็น นะครับพี่ว่ายังไงถ้าโกหกครั้งเดียวไม่เป็นไรถ้าโกหกหลายๆครั้งโกหกประวัติตัวเองการศึกษาอะไรต่างๆไปโกหกวัดไปโกหกนู่นนี่สถาบันเขามอบนั่นมอบนี่ให้จนยกเลิกอะไรถ้าโกหกเยอะแยะมากมายนี่มันยังไงอ่ะไม่ใช่นะประวัติตัวเองก็โกหกสมมตินะเป็นเรื่องสมมติ มันควรจะต้องสึกไหมนะครับ ส่วนเรื่องการบ้านส่วนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องคดีความผมได้ทราบข่าวมาแหล่งข่าว ที่ใกล้ชิดตำรวจก็ตอนนี้ก็เขาก็รวบรวมพยานหลักฐานแล้ว นะ ก็คงไม่นานก็น่าจะมีการออกหมายเรียกหมายจับ นะครับได้ข่าวก็มีทั้งพระทั้งโยมหลายคนแต่เราไม่รู้ว่าพระองค์พระรูปไหนใช่หลวงพ่อหรือเปล่า คงไม่ใช่หรอกเพราะว่าจะไปออกหมายเรียกหมายจับหลวงพ่อนี่ก็ต้องคิดให้ดี นะครับฝากตำรวจนะระวังนะจะ จับคนผิดนะเราไม่รู้ว่าคนไหนคือหลวงพ่อ นะครับเดี๋ยวเวลาพูดเสียหายไปชี้ตัวเอ้ยมึงชี้เลย ไอ้คนนี้ตายไปแล้วนะครับเขาอยู่กรมชลประทานเอ้ยไม่ใช่ไอ้คนนี้ขอนแก่นเนี่ยอยู่วัดพระบาทน้ำพุเอ้ยไอ้เนี่ย ยุ่งนะครับเพราะฉะนั้นตำรวจจะออกหมายเรียกหมายจับฝาก พลตำรวจตรีจรูญเกียรติหรือพี่เต่านะชอบเรียกผิดนะ พี่จะออกหมายเรียกหมายจับพี่ดูให้ดีนะตกลงพี่จะออกหมายเรียกหมายจับคนไหนนะมันมีหลายคนนะ ไอ้คนที่อยู่กรมชลประทานเสียชีวิตไปแล้วนั่นที่อยุธยาก็มีนะที่ขอนแก่นก็มีนะ แล้วมีชื่อซ้ำนามสกุลซ้ำอีกเยอะแยะจะไปออกคนไหนล่ะ มันแน่นะออกหมายจับผิดแล้วก็ฟ้องกลับนะ พอออกหมายจับสมมตินะสมมติไปออกหมายจับหลวงพ่อหลวงพ่อบอกเอ้ยนั่นไม่ใช่ผมนะ ผมมีสระอูนะอันนั้นสระอูอะไรต่างนะอันนี้ก็คุยกันหยอกๆนะผมยังไม่บอกว่าจะออกหมายจับใครแต่ผมรู้ว่า มันจะมีออกหมายจับ ทั้งโยมทั้งพระแต่เราไม่รู้ว่าโยมไหนพระไหน แต่ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ท่านอลงกตนะฮะว่าขอให้ท่านรอด นะครับนะเป็นกำลังใจให้หลวงพ่อนะให้หลวงพ่อรอดนะครับ นะครับ คำว่ารอดนี่รอดจากไหนก็ไม่รู้นะครับก็ว่ากันไปนะครับแต่ก็อวยพรหลวงพ่อนะตอนนี้หลวงพ่อก็ยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหา ยังไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับ นะหลวงพ่อก็ยังเป็นพระอยู่ แต่ผมว่าแกนอนไม่หลับเลยหลวงพ่อ นะครับ คล้ายๆลุงพลนะตอนก่อนเนี่ยท่านผบ.ตร.สุวัฒน์ท่านบอกว่าเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่ทำร้ายน้องชมพู่มันจะนอนไม่หลับ จริงๆนะ นะคนที่ทำผิดทุกคนเนี่ยท่านอดีตผบ.ตร.ท่านเคยบอกผมจะนอนไม่หลับครับ นอนไม่หลับ นะครับใครที่ทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องมันจะนอนไม่หลับหรอกครับเชื่อ นะนอนยังไงก็นอนไม่หลับ นะเรารู้ว่าเราทำผิดเนี่ยมันนอนไม่หลับแต่ถ้าเราไม่ได้ทำผิดเนี่ยเรานอนหลับสบาย ใครจะทำอะไรต่างๆเราไม่ต้องกลัวแต่ถ้าเราทำผิดเนี่ยเรารู้อยู่แก่ใจอ่ะนอนไม่หลับ นะมีความทุกข์ ไม่รู้หลวงพ่อฟังอยู่หรือเปล่า นะถ้าหลวงพ่อฟังอยู่เนี่ยเรื่องราวอะไรต่างๆสมมุติว่าหลวงพ่อเนี่ยสมมุติว่าหลวงพ่อโกหกหลายครั้งนะ โกหกทุกๆอย่างเรื่องประวัติตัวเองอะไรประวัติผลงานอะไรเงี้ยถ้าสมมุติว่าหลวงพ่อโกหกนะผมว่าหลวงพ่อนะ นมัสการลาสิกขาบท สึกเถอะอย่าไปอยู่เลยถ้าสมมุตินะเป็นเรื่องสมมุติผมไม่รู้หลวงพ่อไงนะสมมุติเป็นอย่างนั้นหลวงพ่อจะอยู่ไปทำไม ถ้าหลวงพ่อโกหกหลายครั้งแล้วมีคนจับได้ หลวงพ่อจะอยู่ไปทำไมอายเขา เวลาคนก็จะกราบไหว้เนี่ยเขา ก็กราบไหว้พระเหลืองแต่ถ้าเกิดหลวงพ่อเป็นคนโกหกสมมุตินะอย่าอยู่เลยหลวงพ่อครับ นะครับนมัสการลานะครับ ลาสิกขาเถอะแล้วก็มาใส่เสื้อถ้าไม่มีเดี๋ยวผมซื้อเสื้อแมนยูลิเวอร์พูลให้ เอาทางไหนเดี๋ยวผมยอมจ่ายให้ตัวละ10,000ก็ได้ ยอมควักกระเป๋าเลย เอา บาร์เซโลนาเลยอ๋อหนักเลย พี่น้องว่ายังไงล่ะเห็นด้วยกับอาจารย์เดย์ไหม เราไม่รู้นะครับลาออกจากเจ้าวาดแล้วทำไมท่านยังไม่สึกเราก็ไม่รู้นะนะครับนะมันก็จบไป สึกเสร็จแล้วก็เป็นไง นะไปไหนก็ได้เที่ยวต่างประเทศก็ได้ หรือว่าไม่มีใครเป็นเพื่อนไปเที่ยวต่างประเทศเดี๋ยวไปเที่ยวกับผมเดี๋ยวผมพาไปเที่ยววัดเส้าหลิน เพราะว่าวัดเส้าหลินเนี่ยยังขาดเจ้าวาดเพราะเจ้าวาดก็โดนจับได้เหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องโกงเงินวัด นะครับแล้วก็เรื่องการมีเมียเยอะโอ้เมียเยอะเลยแล้วก็โกงเงินวัดไปเยอะเป็นหลักล้านล้านไม่ใช่แสนล้าน เดี๋ยวผมพาหลวงพ่อไปพอสึกเสร็จมาเที่ยวกับพี่เด พาไปวัดเส้าหลินผมไปมาแล้วเขาขาดเจ้าวาดอยู่เพราะว่าโดนรัฐบาลจีนจับได้ว่า มีเมียหลายคนแล้วก็โกงเงินวัดด้วยแล้วก็ตอนนี้เขายังประกาศรับสมัครเจ้าวาด นะถ้าเราลาสิกขาเนี่ยยังไม่มีความผิดเราก็ไปบวชที่จีนครับวัดเส้าหลิน ผมเคยไปมาแล้ววัดเส้าหลิน นะครับหลวงพ่อผมว่าดีกว่า นะครับอย่าเครียดนะหลวง นะครับแล้วไปเที่ยววัดเส้าหลินดีกว่าไปจีนนะไปดูนั่นโอ้ดีครับที่นั่นขาดเจ้าวาดเพราะเจ้าวาดก็ดันไปมีเมียเยอะแล้วก็โกงเงินวัดเหมือนกันนะครับ จริงไหมครับ ชวนไปเที่ยวนะ <coughs> นะครับ นะครับหลายคนถามว่า คดีความต่างๆเกี่ยวกับหลวงพ่อนี่มันจะเป็นยังไงไม่มีใครตอบได้นะ ก็ถามว่า หลวงพ่อมีชื่อนามสกุลซ้ำกับคนตายเป็นเรื่องแปลกไหมไม่แปลกนะครับประเทศเรามันประเทศยังล้าหลังอยู่ระบบต่างๆมันเพิ่งทำ นะครับเพราะฉะนั้นคนชื่อซ้ำนามสกุลซ้ำมันเยอะแยะ นะครับเยอะแยะเลยครับโดยเฉพาะพวกแซ่ต่างๆนี่เต็มไปหมดครับเพราะฉะนั้นประเทศเรานี่มันยัง เขาเรียกอะไร ยังล้าหลังอยู่ระบบต่างๆเหล่านี้แล้วก็พอแก้เก้ออะไรเสร็จแล้วไอ้คนชื่อซ้ำนามสกุลซ้ำแทนที่มันจะไปแก้ไขอะไรต่างๆก็รัฐบาลไทยก็ยังไม่ได้ทำก็ฝากอ้วนภูมิธรรม ฝากพี่อ้วนภูมิธรรมนะครับ ไปดูนะครับ ว่าคนชื่อซ้ำ ชื่อซ้ำนามสกุลซ้ำพ่อแม่ซ้ำอะไรต่างๆเนี่ยไปดูเลข13หลักอะไรเนี่ย ฝากพี่อ้วนนะครับไปดูแลหน่อย นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องฟ้องผมนะฟ้องไปหลายคนแล้วเนี่ยพี่อ้วนเนี่ย ใครวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยแกก็ฟ้องแต่แกไม่ฟ้องผมหรอก เพราะแกเป็นคนน่ารักพี่อ้วนนะครับ พี่อ้วนภูมิธรรมไปดูซิเนี่ยกรณีหลวงพ่อเนี่ยชื่อซ้ำนามสกุลซ้ำอะไรเลขบ่งเลขบัตรอะไรเนี่ยไปดูนี่มันทำไมเราไม่แก้ไขล่ะ เนี่ยบางคนบอกซ้ำตั้ง30คน อะไรต่างๆเนี่ย นะลองไปดูนะแก้ไขนะครับ นะ พี่อ้วนฟังพี่เดอยู่เปล่าเนี่ย นะครับพี่ดูแลมหาดไทยพี่ไปดูดิไปดูทำยังไงเนี่ยมันชื่อซ้ำเนี่ยหลวงพ่อเนี่ย นะครับแล้วเวลาส่งหมายส่งอะไรต่างๆเนี่ยส่งไปที่ใคร ส่งหมายหรือบางทีจะขอออกหมายค้นหมายจับเราไม่รู้จะไปค้นใครจับใครแล้วพ่อบอกนั่นไม่ใช่อาตมานะ อาตมามีสระอูอันนี้ทำไงอ่ะเอ้าไอคนตามหมายจับนั่นสระอูอ้าวอะไรเงี้ยยกตัวอย่าง มันยุ่งนะแล้วก่อนหน้านี้มีคดีฟ้องผิดตัวนะครับ มีคดีนะฟ้องผิดตัวโดนฟ้องกลับนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ หายไปไหนวะเนี่ย นะครับ คำพิพากษาหายไปไหนฟ้องผิดตัวมีมาแล้วนะเดี๋ยวหายดูนะฟ้องผิดตัวโดนฟ้องกลับนะธนาคารฟ้องผิดตัวครับ มันทำเป็นเล่นไปนะฟ้องผิดตัวก็มีเลย นะครับที่ผ่านมาฟ้องผิดตัวก็โดนฟ้องกลับ เพราะฉะนั้นผมห่วงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ท่านพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ระวังนะจะออกหมายเรียกหมายจับหมายค้นวัดพระบาทน้ำพุระวังผิดตัวนะคนไหนก็แน่เนี่ย นะครับต้องดูหนัง Netflix เฮ้ยใครคือตัวจริงไหม ชื่อก็เหมือนนามสกุลก็เหมือนนะครับพ่อแม่เอ้ยเหมือนกันหมดเลยอายุก็ใกล้เคียงยุ่งเลยสิ ฟ้องผิดตัวเป็นการกระทำละเมิดฎีกา นะครับ นะครับคำพิพากษาฎีกาที่นะครับ21730/56ฟ้องผิดตัวครับ ไม่ได้นะครับ นะมีความผิดนะครับ นะ เรื่องฟ้องผิดตัวนี่อย่าทำเป็นเล่นนะมีคำพิพากษานะ ครับเพราะฉะนั้นต้องระวัง ระวังเนี่ยห่วงตำรวจนะ นะครับ ระวังระวังนะ ครับ เดี๋ยวสักครู่นะ